สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ ThaielectricToy ดอท คอม นะครับ พบกันอีกครั้งกับการรีวิวของเล่นนะครับ ตัวนี้เป็น รถแบ็คโฮบังคับวิทยุอีกชนิดหนึ่งนะครับ สินค้าประเภทรถบังคับวิทยุเนี่ยขายดิบขายดีมาตลอดกาลนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ นะครับ ความพิเศษของมันตัวนี้ก็คือปล่อยควันได้ นะครับ ควันเนี่ยไม่ใช่ควันเหม็นๆด้วย ควันหอม aromatherapy นะครับ ตัวนี้มี channel ที่ทางการบังคับด้วยกันทั้งสิ้น สิบหก Channel นะครับ รีโมทคลื่นความถี่อยู่ที่ สองจุดสี่ GHz หมายความว่าคุณจะซื้อไปกี่คัน สิบ คัน สิบห้า คัน คลื่นความถี่มันจะไม่ชนกันนะครับ คุณสามารถเล่นด้วยกันได้ทั้งหมดนะครับ ผมลืมบอกความพิเศษของตัวนี้อีกอย่างหนึ่ง รีโมทของมัน สั่นได้ จริงๆ สั่นได้จริงๆครับ ให้ความรู้สึกเหมือน เอ่อคุณนั่งบังคับอยู่ในรถแบ็คโฮเลยว่าไปนั่นเดี๋ยว <laughs> อ่ะ เข้าเรื่องแล้วกัน เดี๋ยวผมจะวัดขนาดกล่องให้คุณทราบว่ามันยาวและกว้างเท่าไหร่นะครับ เอ๊ะ ยาวและกว้างยังไง ยาวและสูงดิ นะครับ ความยาวของกล่องอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้ว ความสูง อยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย สิบ สิบสอง นิ้วก็คือหนึ่งฟุตนั่นแหละครับผม ไม่รู้จะวัดทำไม แต่ไม่วัด ก็มีคนถามอยู่ดี ผมก็เลยวัดไปงั้นแหละ การคนถามนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะแกะกล่องรีวิว ดูว่าข้างในมีอุปกรณ์อะไรบ้าง นะจ๊ะ มาเมื่อเราแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะพบอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ ผมจะหยิบมาให้คุณดูทีละชิ้นเลย ชิ้นแรกของมันก็คือ คู่มือ ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแทนละกัน ต่อมา อันนี้ เขาเรียกว่าหรือเขาเล่าว่ามันคือ น้ำมันเพื่อเอาไปใส่ในตัวรถ แล้วควันมันจะออกมานะครับ กลิ่นหอมมาก หอมอย่างกับน้ำน้ำน้ำหอมในรถยนต์เลยอะ ต่อมา เป็น แบตเตอรี่ นะครับ เอาไว้ใส่ในตัวรถแบคโฮของเรา ถัดมาไม่รู้บ้านคุณเรียกอะไรแต่บ้านผมเรียกหม้อแปลง นะครับ เกือบหมดแล้ว ต่อมาเป็นรีโมท รีโมทบังคับวิทยุของเราไม่มีเสานะครับ เพราะด้วยความที่ว่ามันเป็นคลื่น สองจุดสี่ GHz ไม่จำเป็นต้องใช้เสาแต่อย่างใดนะครับ ปุ่มที่เห็นอยู่ข้างหมดเนี่ย เป็นปุ่มที่กดได้จริงนะครับ ไม่มีปุ่มหลอก บางคันปุ่มหลอกผมบอกไว้เลย แต่ตัวนี้ไม่มีปุ่มหลอกสักปุ่มเลย มาพระเอกของเราบ้างแล้ว ตัวเนี้ยสเกลมันระบุไว้ว่า หนึ่งต่อยี่สิบ ถ้าคุณไม่รู้ว่า หนึ่งต่อยี่สิบ มันเท่าไหร่ ผมจะวัดเป็นความยาวเป็นนิ้วให้คุณทราบละกัน วัดจากจุด หน้าสุดไปท้ายสุดแล้วกันนะครับ ความยาวของรถแบ็คโฮตัวนี้อยู่ที่ สิบเก้า นิ้ว ส่วนความสูงวัดยังไงดีล่ะเนี่ย ความสูงเอาจุดต่ำสุดเป็นจุดสูงสุดไหม ความสูงของมันอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ โดยประมาณบางที แขนของมันมีขึ้นมีลงบ้าง เราดึงออกมาดูกันบ้างดีกว่า ปั๊บทีนี้ เมื่อเราดึงออกมา ผมก็อยากจะทราบน้ำหนักมันจริงๆเลย เพราะว่าถ้าผมไม่บอกน้ำหนักไป เชื่อเหอะ จะต้องมีคำถามที่ถามผมตลอดเลย ไม่รู้จะถามทำไม อ่ะ เดี๋ยวผมชั่งให้คุณทราบแล้วกันว่า เฉพาะน้ำหนักรถโดยที่ไม่รวมแบตเตอรี่มันน้ำหนักมันน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักของรถตัวนี้อยู่ที่ แปดร้อย กรัมนะครับ ผมคาดว่าถ้าใส่แบตเตอรี่ไปด้วยก็คงเกือบเกือบ กิโลแล้วเหมือนกัน ตัวนี้ไม่ใช่เฉพาะตักดินนะ ตัวนี้มันจะมีเขาเรียกว่าอะไร ผมไม่ใช่วิศวกรทางด้านนี้ซะด้วย เขาเรียกว่าตัวดันดินน่ะ หรือพานไถหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งสามารถกระดกขึ้นกระดกลงได้ ไม่เห็นภาพแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะ ใส่แบตเตอรี่ ที่รีโมท ใส่แบตที่ตัวรถ แล้วผมจะเล่นให้คุณดูแล้วกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ มาผมก็พร้อมที่จะสาธิตให้คุณดูณบัดนี้แล้วนะครับผม สตาร์ทเครื่อง ถ้าคุณไม่ชอบเสียงคุณสามารถปิดมันได้ด้วยนะครับ แต่ไฟตรงนี้ไม่สามารถปิดได้นะครับ ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ ปิดไฟตัวนี้ไม่ได้ ปิดได้แค่เสียงสตาร์ทเครื่อง เท่านั้นนะครับ มาเดี๋ยวผมจะลองวิ่งสาธิตให้คุณดูในฉากนี้แล้วกันว่ามันวิ่งได้ไวขนาดไหนนะครับ อ่า ปิดเสียงก่อนฟังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวต่อมาผมจะ ขยับตัวเอวของมัน ตัวนี้สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ สามารถหมุนจากจุดเริ่มต้นไปจุดสิ้นสุดณจุดเดิมของมันได้เลย คุณลองดู เห็นไหมครับ หมุนได้รอบจริงๆ เดี๋ยวผมจะหมุนกลับจุดสุดเริ่มต้นของมันนะครับ อ่ะ ต่อไปฟังก์ชันอะไรดีล่ะเนี่ย อันนี้ละกัน ขยับเขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้เลยนะ แต่ผมขอเรียกว่ามันที่ดันดินแล้วกัน มันสามารถบังคับให้มันขึ้นลงได้ คอยดูครับ เห็นไหมครับผม ตัวนี้ถ้าเราเปิดเสียงให้มันมีเสียงเครื่องยนต์เนี่ย จะสามารถ กดปุ่มให้มันมีเสียงแตรได้นะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ เหลืออะไรเนี่ย เหลือแขนของมัน ตัวเนี้ยมัน มัน สิบหก Channel ก็จริง แต่การบังคับแขนกลของมันเนี่ย ไม่สามารถแยกบุ้งกี แยก stick แยก arm ได้เลยนะครับผม การบังคับจะเป็นการบังคับรวมทั้งหมด ดูนะครับ คือจะมีเพียงแค่ปุ่มแค่สองปุ่มเท่านั้นในการบังคับแขนของมัน มีปุ่มนี้กับปุ่มนี้นะครับ เวลากดไปรีโมทจะสั่นด้วยนะครับผม ได้อารมณ์มาก เห็นไหมครับ ก็น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับฟังก์ชันการทำงานของรถ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลย ความพิเศษของมันคือมันปล่อยควันได้ด้วย จะปล่อยยังไงครับ เราจะต้องพลิกตัวรถของมัน เมื่อเราพลิกรถของมันจะเห็นได้ว่ามีรีโมท เอ้ยไม่ใช่รีโมท มีสวิตช์ให้เลือกด้วยกันสองจุด จุดนี้เป็นการเปิดปิดตัวรถ แต่ตัวนี้เป็นการเปิดควันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดู คือลมมันจะออกมาจากตรงนี้นะครับ ผมคาดว่าในคลิปไม่น่าจะเห็นควันนะ เพราะควันมันจะจางๆมากเลย นี่นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แต่มันจะมีควันออกมา นี่ครับ ควันที่ออกมาหอมเลยนะครับผม ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไร อ่ะ ปิด ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นการรีวิวที่ครบถ้วนแล้วเนาะ ไม่มีฟังก์ชันอะไรที่ตกค้างแล้ว คุณสนใจสินค้าตัวนี้คุณสามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaielectricToy ดอท คอม นะครับ